เรื่องจริงของแม่ม่ายลูกติดที่หลงรักการวาดภาพคนที่มีดวงตาโตๆไม่เหมือนใครจนกลายเป็นที่จับตามองแต่ทว่าสามีใหม่ของเธอกลับมายึดเครดิตของเธอไปจนโด่งดังอยู่เพียงผู้เดียวซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างเธอเนี่ยกลับไร้ตัวตนมันเลยทำให้เธอเนี่ยต้องตัดสินใจว่าจะกู้ชื่อเสียงของตัวเองคืนมาหรือจะปล่อยให้ความรักบังตาอย่างนี้ต่อไปในภาพยนตร์เรื่อง Big Eyes ติสดวงตา เปิดหนังมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เราเนี่ยก็จะได้เจอกับมาการเร็ตที่กำลังเก็บข้าวเก็บของเพื่อแยกทางกับสามีและจะพาลูกเนี่ยเดินทางไปอยู่ที่ซานฟรานซิสโกด้วยกันและเมื่อเดินทางมาถึงเธอนั้นก็รีบมาหาเพื่อนเก่าที่มีชื่อว่าดีแอนซึ่งเธอนั้นก็ดีใจที่มาการเร็ตเนี่ยกล้าหย่ากับสามีห่วยๆสักทีจากนั้นพอทุกอย่างเนี่ยเริ่มเข้าที่เข้าทางมาการเร็ตนั้นก็ต้องหางานทำจนเธอนั้นก็ได้งานเป็นคนวาดภาพหัวเตียงนอนของเด็กน้อยและในทุกๆวันอาทิตย์เธอกับลูกเนี่ยก็จะมารับจ้างวาดภาพที่สวนซึ่งเธอนั้นก็จะมีสไตล์การวาดภาพที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าเธอเนี่ยชอบวาดภาพเด็กตาโตๆโดยมีลูกสาวเนี่ยคอยเป็นแบบให้และในระหว่างที่เธอเนี่ยกำลังวาดภาพอยู่นั้นเธอนั้นก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งที่กำลัง present ภาพตัวเองอยู่ซึ่งไม่นานเขานั้นก็เดินมาชื่นชมผลงานของเธอและแนะนำตัวว่าเขาเนี่ยมีชื่อว่าวอเตอร์แถมเขาเนี่ยยังทำท่าทีจะจีบเธอโดยการช่วยเธอขายภาพโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่เขากำลังขายภาพให้นะคือลูกเธอซึ่งพอเขารู้ว่าเธอโสดก็เลยชวนเธอไปดินเนอร์และวอเตอร์ที่พูดเก่งสุดๆเนี่ยก็อวยเธอเหลือเกินทำให้มาการเร็ตที่ไม่เคยเจอผู้ชายปากหวานขนาดนี้มาก่อนเนี่ยก็เคลิ้มตามเขาเลยซึ่งผ่านไปแค่ไม่กี่วันเนี่ยทั้งสองก็กลายเป็นแฟนกันอย่างไวเวลาที่ว่างเนี่ยก็จะพากันมาหาวิววาดภาพและเขานั้นก็ present ว่าจะให้เขาเลือกเนี่ยเขาชอบวาดภาพวิวมากกว่าภาพคนลูกสาวของมาการเร็ตนั้นก็เลยแซวว่าเธอเนี่ยยังไม่เคยเห็นเขาวาดภาพอะไรเลยสักภาพ เย็นวันนั้นเขานั้นก็ได้มาที่ห้องของมาการเร็ตแต่ในตอนนั้นเธอนั้นก็ได้รับจดหมายของสามีเก่าที่จะยื่นสารขอรับลูกสาวไปเลี้ยงเพราะคิดว่าเธอเนี่ยไม่เหมาะกับการเป็นแม่ซึ่งพอเห็นอย่างนั้นเนี่ยวอเตอร์ก็โชว์แมนคุกเข่าขอเธอแต่งงานทันทีและบอกว่าจะทำให้เธอกับลูกเป็นเจ้าหญิงสำหรับเขาเธอที่เห็นว่าเขาแสนดีขนาดนี้เนี่ยก็ตอบตกลงไปอย่างไวและผ่านไปไม่กี่วันทางสองนั้นก็ได้แต่งงานกันอย่างรวดเร็วและเขานั้นก็เปย์เธอกับลูกสุดฤทธิ์จนเธอที่ประทับใจมากเนี่ยก็เลยใส่นามสกุลของสามีอย่างเขาลงไปในภาพที่เธอเพิ่งวาดเพื่อเป็นการขอบคุณเขาและหลังจากกลับจากฮันนีมูนดีแอนนั้นก็เตือนเพื่อนที่เธอกับวอเตอร์เนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์ไวเกินไปแถมยังบอกว่าเธอเนี่ยได้ยินชื่อเสียของวอเตอร์มาพอสมควรแต่มาการเร็ตที่ความรักบางตาเนี่ยก็ไม่สนใจเพราะคิดว่าสามีใหม่เธอเนี่ยเป็นคนดีที่สุด ตัดมาที่วอเตอร์เขานั้นก็เอาภาพที่ตัวเองวาดกับมาร์กาเร็ตมาเสนอขายแต่ก็ยังไม่มีแกลเลอรี่ไหนสนใจจนวันหนึ่งเขานั้นก็ได้ปิ๊งไอเดียไปติดต่อเจ้าของบาร์ชื่อดังเพื่อขอเช่าพื้นที่เอาผลงานของเขากับภรรยาเนี่ยมาโชว์แต่ว่าเขาเนี่ยก็กลับได้พื้นที่โชว์อยู่หน้าห้องน้ำครับซึ่งก็มีแต่คนเดินมาเยี่ยวเดินมาขี้ทั้งวันไม่มีใครชายตามองด้วยซ้ำจนกระทั่งมีสามีภรรยาขี้เมาคู่หนึ่งมายืนดูภาพวาดของเด็กตาโตและถามว่าภาพนี้เนี่ยใครเป็นคนวาดซึ่งภาพที่วาดนั้นมันก็มีนามปากกาว่าคีนวอเตอร์ที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็รีบออกตัวว่าเขาเนี่ยแหละคือวอเตอร์คีนที่เป็นคนวาดภาพนี้ขึ้นมาเองแถมยัง present ภาพแบบมั่วๆว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของเด็กจรจัดแต่ว่าสองสามีภรรยาที่ฟังจบเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อภาพนี้และเลือกที่จะยื่นทิปให้เขาแทนจากนั้นวอเตอร์ที่โมโหก็เลยมาต่อว่าเจ้าของบาร์ที่จัดพื้นที่ให้เขาเนี่ยโคตรน่าเกลียดให้มาวางหน้าห้องน้ำซะงั้นทั้งสองที่คุยกันไม่ลงตัวก็เลยชกกันซะเลยจนนักข่าวท้องถิ่นเนี่ยก็เอาไปเขียนข่าว เช้าวันต่อมามาการเร็ตนั้นก็ต้องมาประกันตัวสามีเขานั้นก็เลยเล่าเรื่องที่มีคนมาดูภาพวาดของเด็กตาโตและบอกกับเธอว่าเขาเนี่ยโกหกไปว่าภาพนี้เนี่ยเขาเป็นคนวาดเองมาการเร็ตที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจและสั่งห้ามไม่ให้เขาเนี่ยมาแอบอ้างเป็นเธออีก ต่อมาวอเตอร์นั้นก็กลับมาเก็บภาพที่บาร์แต่เจ้าของบาร์เนี่ยกลับบอกว่าภาพพวกนั้นเนี่ยขายได้เพียบเลยเพราะมีนักข่าวเนี่ยเอาข่าวไปเขียนว่าพวกเขาทั้งสองเนี่ยต่อยกันเพื่อแย่งภาพพวกนั้นจนเริ่มมีคนให้ความสนใจแล้วก็แห่มาซื้อกันตรึมเลยไม่นานนักข่าวท้องถิ่นคนนั้นเนี่ยก็ได้มาคุยกับวอเตอร์ซึ่งก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าเขาเนี่ยจะเขียนข่าวดันให้ภาพของวอเตอร์นั้นขายได้แต่ก็ต้องหักค่าหัวคิวมาให้เขาด้วยหลังจากนั้นไม่นานเขานั้นก็เริ่มขายภาพของมาการเร็ตได้และเอาเงินที่ได้เนี่ยมาอวดเธอเธอที่ได้เห็นเงินเป็นฟ่อนเนี่ยก็ดีใจและบอกให้เธอเนี่ยเร่งผลงานแล้วเขาเนี่ยจะเป็นคนเอาภาพที่เธอวาดเนี่ยออกไปขายให้เองเท่านั้นแหละมาการเร็ตเนี่ยก็ตั้งอกตั้งใจวาดภาพในสไตล์ของเธอรัวๆเพื่อจะให้เขาเนี่ยเอาไปขายเพื่อเอาเงิน ต่อมาเธอที่วาดภาพเสร็จสดๆร้อนๆเนี่ยก็เลยยกมาเซอร์ไพรส์เขาที่ร้านแต่กลับโดนเซอร์ไพรส์กว่าเพราะวอเตอร์เนี่ยกำลังบอกกับทุกคนว่าภาพเด็กตาโตเนี่ยเป็นผลงานของเขาทั้งหมดเธอที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยเข้าไปเรียกเขาวอเตอร์ที่ได้เห็นเธอนั้นก็ตกใจและพูดจาหว่านล้อมให้เธอเชื่อเขาแต่ในตอนนั้นก็ได้มีไฮโซคนหนึ่งเนี่ยเดินมาถามว่าใครเป็นคนวาดมาการเร็ตที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เอาแต่อึ้งแต่ก็ยังไม่ทันได้ปริปากพูดเนี่ยวอเตอร์นั้นก็แทรกขึ้นมาว่าเขาเนี่ยเป็นคนวาดภาพนี้เองมันเลยทำให้เธอเนี่ย double shot ไปต่อไม่เป็นเลย หลายวันต่อมาวอเตอร์นั้นก็เอาเงินที่ขายภาพได้เนี่ยมาให้เธอและพยายามพูดเอาอกเอาใจว่าถึงทุกคนเนี่ยจะคิดว่าเขาเป็นคนวาดแต่ในนามปากกาว่าคีนเนี่ยมันก็คือนามสกุลของเราอยู่ดีและทั้งหมดที่เขาเนี่ยต้องโกหกก็เพื่อให้เธอกับลูกนั้นสุขสบายซึ่งเขาที่พูดเป็นก็พูดจนเธอนั้นใจอ่อนยอมให้เขาเนี่ยโกหกทุกคนว่าเขาเนี่ยคือคีน และตั้งแต่นั้นมาเนี่ยภาพเด็กตาโตก็เริ่มมีชื่อเสียงโดยมีนักข่าวท้องถิ่นเนี่ยคอยปั่นกระแสให้ ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังติดโปสเตอร์เปิดแกลเลอรี่ลูกสาวของมาร์กาเร็ตนั้นก็พูดขึ้นมาว่าเธอน่ะจำได้ว่าแม่น่ะวาดภาพนี้ที่ไหนมาร์กาเร็ตที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ตกใจเพราะกลัวว่าความลับเนี่ยจะแตกเลยต้องโกหกลูกว่าเธอน่ะไม่ได้เป็นคนวาดแต่เป็นฝีมือของวอเตอร์ต่างหากซึ่งวอเตอร์นั้นก็เสนและอ้างนู่นอ้างนี่หาว่าเธอน่ะจำผิด ตัดมาในวันเปิดตัวแกลเลอรี่ของทั้งคู่มาร์กาเร็ตที่ไร้ตัวตนเนี่ยก็มาคอยเสิร์ฟน้ำไม่เหมือนกับวอเตอร์ที่เอาแต่แจกลายเซ็นเนียนกว่าเจ้าของภาพอีกในตอนนั้นดีแอนที่มาแสดงความยินดีก็ถามหาผลงานของมาร์กาเร็ตแต่เธอที่โกหกลูกแล้วนั้นก็ต้องมาโกหกเพื่อนต่อว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือผลงานของสามีเธอแต่ดีแอนที่ฟังนั้นก็มองว่ามันแปลกเพราะเธอเนี่ยรู้ดีว่าเพื่อนเนี่ยวาดภาพเก่งจะตายไม่เพียงแค่นั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาถามว่ามาร์กาเร็ตเนี่ยวาดภาพเก่งเหมือนสามีเธอหรือเปล่าเธอที่น้ำท่วมปากนั้นก็จุกจนพูดไม่ออกไม่ต่างจากวอเตอร์ที่เวลาใครมาถามเรื่องเทคนิคการวาดภาพเขานั้นก็ตอบไม่ได้จนคนในงานนั้นก็งงไปเลย หลายเดือนต่อมาสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์เนี่ยก็ได้วิจารณ์งานของพวกเขาวอเตอร์ที่เห็นนั้นก็ของขึ้นอยากจะไปตีแสกหน้าคนพวกนั้นแต่ในตอนนั้นลูกสาวของมาร์กาเร็ตนั้นก็จะเข้าไปหาแม่ในห้องวอเตอร์ที่เห็นนั้นก็ไปเรียกเธอออกมาเพราะเขาเนี่ยไม่อยากให้ความแตกว่าภาพวาดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของแม่เธอจนความสัมพันธ์ของแม่ลูกนั้นก็เริ่มห่างเหิน ต่อมาวอเตอร์นั้นก็ไปออกรายการทีวีและแต่งเรื่องเล่าถึงแรงบันดาลใจที่เขาเนี่ยเริ่มวาดภาพแนวนี้ออกมาโดยการมโนเอาทั้งนั้นว่าภาพเด็กพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยสงครามที่มีเด็กเร่ร่อนจรจัดมากมายเขาเนี่ยก็เลยอยากจะถ่ายทอดมันออกมาผ่านดวงตาโตๆพวกนั้นซึ่งตั้งแต่นั้นมาภาพวาดในนามของคีนเนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงไปไกลจนวอเตอร์นั้นก็มีไอเดียที่จะขายภาพวาดโดยการตีพิมพ์เป็นโปสเตอร์ไปวางขายมาร์กาเร็ตที่ไม่รู้เรื่องพอได้มาเห็นเธอนั้นก็เศร้าสุดๆและกลับไปวาดภาพตัวเองที่ไม่ได้มีตาโตๆเหมือนเดิมและในตอนนั้นวอเตอร์ที่เข้ามาเห็นว่าเธอเนี่ยวาดภาพแนวใหม่เขานั้นก็โวยวายหาว่าเธอเนี่ยจะยึดเครดิตเขาเธอเนี่ยก็เลยขอร้องว่าเธอเนี่ยขอใส่ชื่อตัวเองลงไปแค่ภาพนี้ภาพเดียว จากนั้นมาร์กาเร็ตนั้นก็มาหานักข่าวท้องถิ่นเพื่อขอให้เขาเนี่ยเขียนโปรโมทภาพในนามของเธอแต่ว่าวอเตอร์นั้นก็คอยขัดคอยแทรกบอกว่าไม่มีใครเนี่ยเข้ามาสนใจงานผู้หญิงกันหรอกไม่เพียงแค่นั้นเขาเนี่ยยังเซอร์ไพรส์โดยการพาลูกสาวที่ติดจากเมียเก่าเนี่ยมาเปิดตัวกับเธอและพอเธอเนี่ยไม่พอใจวอเตอร์นั้นก็เริ่มออกลายเต็มที่และบอกว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาต้องทนเป็นพ่อของลูกเธอไกแค่เปิดตัวลูกติดเมียเนี่ยไม่เห็นจะเป็นอะไร หลายวันต่อมามาร์กาเร็ตนั้นก็เลยลองเอาภาพของเธอเนี่ยมาโชว์ที่แกลเลอรี่และวอเตอร์ได้เห็นคนเริ่มสนใจภาพของเธอเขานั้นก็โกรธขึ้นหน้าและสั่งให้เธอเนี่ยสงบปากสงบคำอยู่เฉยๆคอยรับเงินจากเขาอย่างเดียว หลายปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม สถานะการเงินของมาร์กาเร็ตกับวอเตอร์นั้นก็ร่ำรวยสุดๆจนซื้อบ้านหลังโตได้สบายแต่ถึงอย่างนั้นเธอนั้นก็ยังคงโกหกลูกเหมือนเดิมและไม่ยอมให้ใครเนี่ยเข้าไปในห้องทำงานของเธอจนห้องทำงานของเธอเนี่ยก็กลายเป็นห้องแห่งความลับจนวันหนึ่งดีแอนนั้นก็ได้มาเยี่ยมเธอที่บ้านและเธอก็บังเอิญเดินเข้าไปในห้องทำงานของมาร์กาเร็ตจนได้เห็นผลงานที่มาร์กาเร็ตสร้างขึ้นมามากมายวอเตอร์ที่มาเห็นเข้านั้นก็โวยวายบ้านแตกและรีบไล่ให้เธอเนี่ยออกจากบ้านไป วันต่อมามาร์กาเร็ตที่เศร้าๆเนี่ยก็เลยรื้อภาพวาดเก่าๆออกมาดูและได้เห็นผลงานของวอเตอร์ที่มันนั้นถูกเซ็นเป็นชื่อของคนอื่นเธอที่เริ่มเอะใจเนี่ยก็เลยหามีดไปขูดตรงชื่อดูจนได้รู้ว่าเขาเนี่ยแอบเซ็นชื่อตัวเองทับบนผลงานคนอื่นและพอรู้ความจริงเธอนั้นก็โวยวายใส่เขาที่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นแผนการของเขาตั้งแต่แรกที่จะเข้ามาในชีวิตเธอและยึดทุกอย่างเป็นของตัวเองและถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะรู้ความจริงเขานั้นก็ยังแถแถดว่าภาพวิวพวกนั้นเขานี่แหละเป็นคนวาดเองมาร์กาเร็ตนั้นก็เลยตอบกลับก่อนจะเดินไปว่าตั้งแต่คบกันมาเธอยังไม่เคยเห็นเขาจับพู่กันวาดรูปเลยสักครั้ง หนึ่งเดือนต่อมาวอเตอร์ที่อยากเอางานไปโชว์ที่งานแสดงสินค้าระดับโลกเขานั้นก็เลยมาบังคับให้มาร์กาเร็ตเนี่ยทำงานชิ้นโบแดงให้และขู่ว่าถ้าเธอเนี่ยไปบอกความจริงกับคนอื่นเขาเนี่ยก็จะฆ่าเธอกับลูกทิ้งทันทีพอเธอได้ยินอย่างนั้นเธอนั้นก็ยอมวาดให้เขาและเธอนั้นก็วาดมันทั้งวันทั้งคืนลูกสาวที่เป็นห่วงเนี่ยก็เลยแอบเข้าไปในห้องทำงานของเธอเธอที่เห็นหน้าลูกนั้นก็ตกใจรีบไล่ให้ลูกนั้นออกไปแต่ลูกสาวนั้นก็บอกให้แม่เนี่ยเลิกโกหกเธอสักทีเพราะว่าเธอเนี่ยรู้ความจริงทั้งหมดมานานแล้วแค่ไม่อยากจะพูดออกมา ตัดมาที่งานเลี้ยงสังสรรค์แห่งหนึ่งวอเตอร์นั้นก็ได้เห็นสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์เขียนวิจารณ์งานภาพเขาที่โกรธมากเนี่ยก็เลยเข้าไปโวยวายกลางงานและพยายามจะไปทำร้ายบอกอที่เขียนจนคนในงานนั้นก็เห็นกำพืชเขาหมดเลย และในคืนนั้นเขานั้นก็ดื่มจนขาดสติโทษว่ามันเนี่ยเป็นความผิดของมาร์กาเร็ตแถมเขาที่ประสาทกินเนี่ยก็จะทำร้ายร่างกายเธอกับลูกและพยายามจะจุดไฟเผาบ้านซึ่งเธอที่กลัวจัดเนี่ยก็เลยรีบพาลูกหนีออกจากบ้านไป หนึ่งปีต่อมามาร์กาเร็ตกับลูกนั้นก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งจนวันหนึ่งเนี่ยวอเตอร์ก็ได้รับจดหมายฟ้องหย่าเขาที่เห็นแบบนั้นก็รีบต่อสายตรงมาหาเธอและยื่นข้อเสนอว่าเขาเนี่ยจะหย่าให้ก็ต่อเมื่อเธอเนี่ยต้องส่งภาพวาดเด็กตาโตมาให้เขาร้อยรูปมาร์กาเร็ตที่อยากหย่าใจจะขาดก็เหมือนว่าเธอเนี่ยจะรับข้อเสนอนี้ เช้าวันนั้นเธอนั้นก็จะไปส่งภาพวาดของเธอให้วอเตอร์ลูกสาวที่เห็นเธอหมกมุ่นเกินไปเลยแนะนำให้แม่เนี่ยหาเพื่อนบ้างเพราะว่าเธอเนี่ยเอาแต่หลบซ่อนอยู่บ้านได้ยินอย่างนั้นมาร์กาเร็ตนั้นก็กล้าเปิดรับคนอื่นเข้าบ้านและเริ่มเข้าร่วมชมรมส่วนวอเตอร์ที่เห็นภาพวาดของมาร์กาเร็ตมาส่งเขานั้นก็ยิ้มรอเลยแต่ที่ไหนได้ภาพนั้นเนี่ยเธอก็ได้ใส่ชื่อของตัวเองลงไป ไม่เพียงแค่นั้น เธอเนี่ยยังเริ่มเดินสายแฉตามสื่อต่างๆ ที่วอเตอร์นั้นแอบอ้างผลงานของเธอไปเป็นของตัวเอง แต่พอเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็แฉเธอกลับ หาว่าเธอเนี่ยเป็นคนโรคจิตประสาทกิน กล่าวหากันหน้าด้านๆซึ่งทั้งสองนั้นก็แฉกันไปมา จนมาการเร็ตนั้นก็ต้องให้ศาลเนี่ยเป็นคนตัดสินเรื่องนี้ ตัดมาในวันไต่สวน วอเตอร์ที่ไม่มีทนายเขานั้นก็ไต่ตัวเอง มันเลยทำให้เขานั้นอ้างไปทั่วและมั่วไปหมด ตอบแบบขอไปที ส่วนมาการเร็ตเธอนั้นก็ให้การว่าเธอน่ะผิดที่โกหกทุกคน แต่ว่าวอเตอร์เนี่ยเป็นคนหว่านล้อมให้เธอโกหก และเธอนั้นก็เล่าถึงแรงบันดาลใจภาพเด็กตาโต ที่เธอตั้งใจจะวาดภาพลูกสาวกับดวงตาโตๆและวอเตอร์ที่ได้ยินเธอพูดอย่างนั้นเขานั้นก็ทำเป็นเล่าถึงเรื่องแรงบันดาลใจของเขาบ้าง แต่ศาลที่ฟังนั้นก็ตัดสินไม่ได้ เลยใช้วิธีให้ทั้งคู่เนี่ยวาดภาพเด็กตาโตในเวลาหนึ่งชั่วโมง และให้ภาพเนี่ยมันตัดสินเอง แล้วเมื่อเริ่มจับเวลา มาการเร็ตนั้นก็โคตรชิล ต่างจากวอเตอร์ที่ลีลาไม่กล้าแม้จะจับดินสอ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหลือเวลาอีกไม่มาก เขาเนี่ยก็ยังไม่เริ่มวาดเลยสักนิด จนสุดท้ายเขานั้นก็เล่นมุกเดิมๆ อ้างว่าปวดแขนก็เลยวาดไม่ได้ ต่างจากมาการเร็ตที่เธอเนี่ยวาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และก็แน่นอน ภาพวาดมันชัดเจนขนาดนี้เนี่ยมาการเร็ตก็เลยกลายเป็นฝ่ายชนะคดี และได้ครอบครองผลงานที่ผ่านมาของตัวเองทั้งหมด และถึงแม้ว่าศาลเนี่ยจะตัดสินไปแล้วก็ตาม แต่วอเตอร์นั้นก็ยังคงไม่จบ เดินสายประกาศตัวว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือผลงานของเขา จนกระทั่งเขาเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัว และเสียชีวิตในปี สองพัน ส่วนมาการเร็ตเธอกับลูกนั้นก็ได้มาตั้งต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวใหม่ และเธอเนี่ยก็ยังคงสร้างสรรค์ผลงานมากมาย จนมาถึงปัจจุบัน และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ ยังไงก็อย่าให้ใครเนี่ยมาด้อยค่าความสามารถของเรานะครับ และก็อย่าดูถูกผลงานของตัวเอง ซึ่งประวัติของเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่อาจสาวไปลึกกว่านี้นะครับ เพราะมาการเร็ตควีนเนี่ยมีประวัติยาวเป็นหางว่าวเลย และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ด ดาวถ้วน และก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดกลกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ